หมากับหมามารวมกันได้ป๊าป๊ากับป๊ามารวมกันได้เดียวเดียวกับเดียวมารวมกันได้หมด เดียวกับปี้มารวมกันได้ปี้ปี้กับปี้มารวมกันได้ปี้ แล้วก็ระเบิดเป็นโกโก้ครันช์ อู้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 
โอ้พี่เดียวหิวแล้วครับ เทพี่เดียวอีกนิดนึงครับเดี๋ยวถ้าพี่เดียวกินหมดแล้วก็เติมให้จนกว่าพี่เดียวจะอิ่มนะครับ เก่งจังเลยน้อง โอเคครับ
โอ้ย
แล้วครับ
มีจังชูงามงามงาม มีจัง
เก่งจังเลยครับ
พี่เดียวกินน้ำจน พี่หมอน
พี่เดียวกินอาหารต่อไหมพี่เดียวน้องเอาให้พี่เดียวเยอะมากเลยครับ <laughs> พี่เดียวอิ่มเลยเดี๋ยวตอนบ่ายๆแม่ให้ขนมพี่เดียวอีกทีนึงนะครับ
มีจังชูชูชู พี่หมอน กินข้าวพี่เดียวนอนสบายใจ พี่เดียวแล้วก็พี่หมอนแล้วก็พี่เดียว เจว่า
อาหารแบบบุฟเฟ่เลยใช่ไหมครับใบหม่อน <laughs> ไม่ไหวก็พักก่อนนะลูกพักผ่อนบ้างเดี๋ยวค่อยมากิน
เลย
<laughs> เดี๋ยวค่อยมากินต่อครับ
กินคนเดียวเลย
<laughs>
อิสโต อิส